หลังจากที่ พาน้องพิมพ์ <coughs> ปลูกถั่วนะคะ วันนั้น กับพ่อเขาที่พ่อเขาพาทำ ปลูกทั้งในดินทั้ง ในแก้วนะคะ นี่ในแก้วนี่ก็ปลูกพร้อมกันนะคะ วันนั้นเลย
ลืมหนูได้ไง
<laughs> คือสูงมาก ขึ้นสูงแล้วค่ะ หลายเซนแล้วอะ ถั่วงอก ถั่วนี่ปลูกเร็วขึ้นเร็วดีนะคะ สมัยคุณแม่เด็กๆก็ทำแบบนี้นะคะ แป๊บเดียวก็ขึ้น ปลูกได้ทั้งในแก้วทั้งในดิน แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ สูงยาวเลยค่ะ
ใส่ผงเยอะเกินไปหรือเปล่า ชีส
พ่อเขาบอกว่าเดี๋ยวเอาไปผัด ปลูกเยอะๆเดี๋ยวเอาไปผัดกิน ผัดถั่วงอกหวานๆ ให้น้องพิมพ์กับคุณแม่กิน สูงมาก
เดี๋ยวแม่
ประมาณเซน 2 3 4
น้องพิมพ์ไม่แน่ใจว่าถ้ามันกินได้
4 5 เซน
เราจะ พาทุกคนไปผัดถั่วงอกกัน ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะเฟล แต่มันต้องรอด
แม่ชอบกินผัดถั่วงอกมาก อร่อย หวานๆนะ สมัยแม่เด็กๆยายเศษเขาทำให้กินประจำ
มีมดเข้าไปด้วย เฮ้ยมดเข้าไปเยอะเลยดูสิ
มันธรรมดาละลูก เดี๋ยวไปเคาะออก รดน้ำด้วย สูงมาก ปลูกไม่กี่วันเองอะ 3-4 วัน ขึ้นเร็วมาก แต่ในดินยังไม่ได้ลงไปดูใช่ป่ะพิมพ์ ที่ปลูกในดินอะ
ใช่
ลงไปดูยัง
ลองไปดูแล้วมันก็โตเนี่ยมันขึ้นสูงประมาณเนี้ย
อ๋อ เดี๋ยวเราลงไปดูที่ดินแล้วค่อยถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ